สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีสิงห์นะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะ โอเค Happy Birthday ชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะ ขอให้เป็นเดือนเกิดที่มีแต่ความสุขนะคะ ติดขัดสิ่งใดขอให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ มีโอกาสมีลู่ทางใหม่ๆที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เข้ามาสำหรับใครที่รอความรักนะคะ ก็ขอให้เจอคนที่ดีคนที่ใช่นะคะ แล้วสำหรับใครที่ความรักงองแงงกันอยู่นะคะ ก็ขอให้ปรับความเข้าใจกันได้เนาะ โอเค อ่า เริ่มต้น เขาเรียกว่าอะไรนะ นับ นับอายุกันใหม่นะคะ บวกเพิ่มไปนะคะ ที่ผ่านมามันคือประสบการณ์นะ ไม่ใช่แบบแก่ธรรมดานะคะ เรามีอายุมากขึ้นพร้อมด้วยประสบการณ์เรื่องราวหลายๆอย่างนะคะ ที่ ติดตัวมาด้วยตามมาด้วยนะ อันไหนไม่ดีก็ให้มันเป็นถุงที่มันรั่วไปนะคะ ไม่ต้องแบกมาด้วยนะ แบกมาแต่ความสุขและกำลังใจนะ อะไรที่เป็นเรื่องดีๆ พลังบวกให้พวกคุณนะคะ โอเค ก็อันนี้ก็อวยพรรวมไปถึงชาวลัคนาสิงห์ด้วยนะ รวมกันเลย อ่ะ เรามาดูนะคะว่าเดือนเกิดของพวกคุณจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ราศีสิงห์ ตัวตนได้เป็น Page of Cups นะคะ โอเค เดือนนี้เราจะดูหน้าตาน่ารักนะคะ ดูเด็กมากเป็นพิเศษนะคะ ออร่าความเด็กค่อนข้างที่จะเยอะ <laughs> นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายนะ พูดอะไรก็ แบบ ไม่ค่อยที่จะอยากจะถกเถียง ไม่ค่อยที่จะอยากมีปัญหาอะไรกับใครนะคะ บางเรื่องที่เข้ามาในจังหวะนี้มันอาจจะมีเรื่องอะไรที่ฟุกๆเข้ามาด้วยนะคะ โอกาสบางอย่างที่ฟุกๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็เซนส์สัมผัสเราก็จะมีเซนส์อะไรแบบแบบที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เดือนนี้บางคนอาจจะ enjoy eating ได้ด้วยนะคะ อาจจะมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะ แต่ก็มีน้ำมีนวลดีก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะ โอเค บางคนมี เรื่องอะไรที่น่ายินดีเข้ามานะคะ มาดูในเรื่องของการงานนะคะ เป็นยังไง เริ่มต้นที่การงาน ชาวราศีสิงห์นะคะ การงาน เดือนนี้ก็ อาจจะมีผู้หญิงเนี่ยนะ ผู้หญิง ที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะ อาจจะเป็นหัวหน้างานเราก็ได้นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราหรือเป็นภาคธุรกิจหรืออะไรที่เราต้องดีลงานมากเป็นพิเศษนะคะ รวมไปถึงชาวราศีสิงห์เองเนี่ยอาจจะวางตัวเป็นหัวหน้าหรือต้องเป็นผู้นำนะคะ ในการจัดการหลายๆเรื่องนะคะ งานไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะคะ เพราะความสามารถค่อนข้างที่จะเปี่ยมนะคะ เปี่ยมล้นเลยนะคะ คุณสามารถที่จะทำได้จัดการงานได้อยู่แล้วไม่น่ากังวลนะคะ ในหมวดของการงานเองนะคะ มีสิทธิ์ที่ จะได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละนะ หรือว่ามีเพื่อนฝูงใหม่ๆที่เข้ามา ที่เขาเป็นคนมีองค์ความรู้นะคะ หรือเป็นที่ปรึกษาให้เรานะ เป็นโค้ชก็ได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงอาจจะมีการเรียนการสอนนะ รู้จักครูบาอาจารย์ คนที่มีความรู้นะ ในใน part ของพวกคุณ รวมถึงได้ได้รู้จักเพื่อนนี่แหละนะ ที่มาคอยให้คำปรึกษาพวกเรานะคะ ก็ในสังคมของพวกคุณค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่ วางตัวนิ่ง วางตัวเป็นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นมิตร แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ มีความจริงใจในการคบหากันนะคะ ก็ดีนะ มีแนวโน้มราศีสิงห์อาจจะไปเรียนอะไรต่อหรือเปล่านะ ศึกษาอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า เราก็จะอยู่ในกลุ่มของ กลุ่มของเขาเรียกบัณฑิตเนาะ บัณฑิตเนี่ย คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผลแนวๆนี้นะคะ สำหรับเรื่องสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ บางคนเองอาจจะยังรอคอยงานนะคะ หรือรอคอยใน part ของธุรกิจที่จะเปิดที่จะทำนะคะ ที่จะให้มันแบบมั่นคงหรือเติบโตขึ้นนะคะ ในจังหวะนี้สิ่งใหม่ๆอาจจะรอคอยอีกสักนิดนึงนะคะ หรือบางอย่างเองอาจจะทำมาแล้วอาจจะต้องอดใจอีกสักนิดหนึ่งนะคะนะเพื่อให้มันขยับขยายแบบมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะรอเรื่องของสถานการณ์โรคระบาดปัจจุบันนะคะ รอให้มันนิ่งก่อน แต่แน่นอนว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะมาหาคุณแน่นอนนะคะ ตอนนี้ก็มีอะไรก็ทำไปก่อนหรือค่อยๆประคับประคองไปก่อนนะคะ โอเค ทีนี้การงานเองงานเยอะแหละนะ งานเยอะแต่เราจัดการงานได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรในออฟฟิศเอง หรือบางคนทำงานที่บ้านอันนี้อาจจะมีอะไรที่มีเรื่องหงุดหงิดใจได้ด้วยนะคะ หรือทะเลาะขัดแย้งความไม่เข้าใจกันนะคะสำหรับบางคนที่ใช้ที่บ้านเป็นที่ทำงานด้วยนะคะ หรือว่ามันอาจจะมีเรื่องราวถกเถียงกันหงุดหงิดใจซึ่งกันและกัน หรือว่ายังจัดระบบยังไม่ค่อยได้นะคะ หรือว่าเรานั่งทำงานที่บ้านเนี่ย work from home เนี่ยนะ เดี๋ยวมีเสียงตอกเสียงนั่นเสียงนี่นะคะ หรือว่าลูกเด็กเล็กแดง <laughs> ร้องกระจองงองแงหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่มันแบบดูเหมือนแบบเฮ้ยแบบทำให้แบบเหมือนไม่ค่อยมีสมาธินะ แต่ขอให้ใจเย็นๆนะคะ คุณสามารถที่จะจัดการได้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้อุปสรรคปัญหาในเรื่องของการงานเนี่ย Page of Swords นะคะ ก็อาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยสร้างความรำคาญใจให้เรานะคะ หรือว่ามันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะที่มีเข้ามาจุกจิกจุกจิกนะคะ เรื่องของสภาวะอารมณ์ที่มันหงุดหงิดนะคะ ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะคะ ตรงนี้ก็ขอให้สู้ๆนะคะ แล้วก็ตั้งสติใจเย็นๆเข้าไว้นะสำหรับคนที่รองานใหม่นะคะ ในจังหวะนี้จริงๆงานที่ทำปัจจุบันนี้โอเคดีนะคะ ใครที่รองานใหม่ก็มีสิทธิ์ว่าอาจจะถูกเรียกตัวก็ได้นะ ถูกนัดเตรียมนัดเตรียมเรียกตัวไปก็ได้นะ แต่ในตำแหน่งของกัมมะน่ะมันค่อนข้างโดดเด่นนะ Queen of Wands นะคะ ก็มีแนวโน้มว่าน่าจะโดนเรียกตัวไปแหละนะคะ หรือถ้าสถานการณ์มันไม่ไหวจริงๆ รอสักหน่อยนะ เดี๋ยวความประสบความสำเร็จเนี่ยสิ่งที่หวังเนี่ยมันกำลังจะเข้ามานะคะ ทีนี้ใน part ของเรื่อง การเงินนะคะ การเงินเป็นยังไง การเงินในกลุ่มของรายได้เองนะ มีการเติบโตพัฒนายิ่งขึ้น The Wheel นะคะ บางคนอาจจะทำเกี่ยวกับ โลกออนไลน์ได้ด้วยนะคะ หรือ อะไรเนี่ยนะ มันเป็นช่วงจังหวะขยับขยายนะ บางคนเติบโตเพิ่มขึ้นในในต่างแพลตฟอร์ม หรือกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการขยายเกี่ยวกับเรื่องการเงินมากยิ่งขึ้น หมายถึงเรื่องรายรับนะคะ เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นก็ช่วงชิงโอกาสเหล่านี้ให้ดีๆ หรือมีธุรกิจอะไรบางอย่างที่มันเป็นเงินก้อนโตที่เข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างเช่นกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ บางทีอาจจะปิดยอดอะไรได้นะคะ เป็นช่วงจังหวะของการเติบโต นะ หรือว่าในช่องทางอื่นๆก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นไปในทิศทางที่ดีแหละนะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายเนี่ย ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ก็เยอะแยะไปหมดเลยนะ สิบคทานะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับงานได้ด้วย หรือภาระผูกพันต่างๆที่เรามีอยู่นะ แต่ก็ยังแบกไว้อยู่ยังสู้อยู่นะคะ มันก็ยังมีจ่ายแหละนะ ก็สู้ๆนะคะ ในเรื่องของโชคลาภเป็นยังไง หรือการลงทุนนะ สำหรับการลงทุนอะไรใหม่ๆเนี่ย อาจจะต้องรอสักหน่อยนะ รอจังหวะก็ได้ หรือว่า อาจจะแบบคือรอจังหวะการ return กลับมา ซึ่งผลประโยชน์เหล่านั้นนะ บางอย่างถ้าคุณลงทุนในช่วงนี้ไปนะ มันอาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะคะ แล้วทีนี้ในเรื่องของโชคลาภเป็นยังไงนะคะ โชคลาภ โชคลาภปันผลอะไรที่มีเข้ามานะคะ สี่เหรียญนะคะ มันก็จะได้ คือมันเหมือนแบบไม่ต้องเสี่ยงหรอกโชคลาภนะ เอาอะไรที่มันชัวร์ๆจะดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่ามีปันผลหรือมีอะไรที่เราจะต้องได้อยู่แล้วก็คงจะได้ประมาณนั้นนะ อืม แต่ว่าในเรื่องของโชคลาภเสี่ยงดวงอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเด่นนะคะ มันจะไปเด่นใน ในเชิงของเงินเงินของรายได้มากกว่านะ การทำงานเนี่ยที่จะได้เข้ามาผลประโยชน์อะไรที่ได้จากการทำงานนะคะ ในเรื่องของ ความรัก นะ ความรักสำหรับคนโสดนะคะ คนโสด คนที่เราดิว มันมีคนที่เข้ามาคุยด้วยนะ ก็อาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนฝูงนะคะ สังคมที่เข้ามาคนที่อายุมากกว่า หรือคนที่วางตัวเป็นผู้ใหญ่การศึกษาดีๆ แล้วก็เขาอาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการงานการเรียนเขานะคะ ในเรื่องของหัวใจอาจจะดูกันนานๆสักหน่อยนะ ก็อาจจะมาจากสมาคมสังคมหรืออะไรที่เราเข้าไปคลุกคลีเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ เขาอาจเขาและคุณเนี่ยต่างฝ่ายต่างอาจจะอยากชัวร์ในความสัมพันธ์นะคะ อยากได้ความรักที่เป็น ระยะยาวน่ะนะคะ ก็อาจจะดูกันนานสักหน่อยนะคะ ในช่วง ในช่วงเนี้ยนะคะ เดือนเนี้ย ทีเนี้ยคนโสดอ่ะก็เหมือนแบบเราเองก็มีเสน่ห์นะ มีคนมาสนใจแหละนะ ดูเราเนี่ย แล้วบางทีเราก็อาจจะไปปลื้มๆใครได้ด้วยนะคะ ราศีสิงห์คนโสดบางคนก็คุยหลายคนนะ <laughs> เจ็ดถ้วยนะคะ หรือบางทีแอบฟุ้งถึงใครก็ไม่รู้นะคะ โอเค ทีนี้ในส่วนของ Oracle ว่ายังไงนะคะ ใน part ของ Oracle ความรักราศีสิงห์คนโสดนะคะ หนึ่งใบ ได้เป็นใบนี้นะคะ มาดูกัน การวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งกันและกัน มีแต่จะทำให้ไม่มีความสุขมากขึ้น รักและยอมรับซึ่งกันและกันในแบบที่คุณเป็น และความสัมพันธ์ของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์นะคะ ก็จะอยู่ในโหมดของ การยอมรับนะ ตัวตนที่เป็นซึ่งกันและกันนะคะ ใน ในจังหวะนี้นะ ที่บางทีคนที่เข้ามา อืม อาจจะดูเหมือนยังไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังไม่ค่อยถูกใจไปซะทุกอย่าง ยัง ยังเป็นโหมดที่ยังดูสแกนกันอยู่ไกลๆอะ <laughs> อาจจะต้องขยับเข้ามาใกล้ๆกันมากขึ้นนะคะ ซึ่งบางทีเราดูไกลๆ เราเลยไม่อยากเข้าไปใกล้ๆ เพราะว่ามันมีบางอย่างอาจจะเหมือนเรามองเผินๆ เราอาจจะไม่ค่อยถูกใจเราเนาะนะ ดังนั้นก็ต้องขยับเข้าไปใกล้ๆกัน พูดคุยกันเยอะขึ้น หรือพยายามที่จะหาโอกาสที่จะพูดคุยกับผู้คนมากมายเนี่ยให้เยอะขึ้นนะคะ ทีนี้ในส่วนของคนมีแฟนคนมีคนคุยเป็นยังไงนะคะ คนมีแฟนคนมีคนคุย ถ้าคุณอยู่บ้านด้วยกันเนี่ยนะ ระวังเรื่องการขัดแย้งนะ มันอาจจะมีเรื่องการขัดแย้งหรือทะเลาะหรือความหงุดหงิดอะไร ที่มีต่อกันอยู่นะคะ ห้าคทานะคะ แล้วทีเนี้ยในตัว The Moon น่ะ มันอาจจะมีเรื่องที่น่าเศร้า น่ากังวล หรือน่าเสียใจที่เกิดขึ้นนะ บางคนอาจจะมีการทะเลาะกันได้ด้วยนะคะ หรือไม่เข้าใจกัน หรือพ่อแง่แม่งอน หรือเราอาจจะคิดมากไปได้ด้วยนะคะ จังหวะนี้ ราศีสิงห์เองต้องเข้มแข็งนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะคิดหลายสิ่งหลายอย่างนะ คิดไปได้ไกลเลยนะ ในสิ่งที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะบางคนเนี่ยที่มีความรักอยู่ทางไกลเนี่ย อันนี้ต้องทำใจเข้มแข็งนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีแนวโน้มว่าเราอาจจะรู้สึกแบบเหงาหรือคิดถึงหรือแบบมันนอยไปเองอะไรประมาณนี้นะ ที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ในโหมดความรักเองก็ต้องเข้มแข็งนิดหนึ่งนะ ราศีสิงห์ เพราะว่าค่อนข้างมีอิทธิพลต่อเรานะ นะ บางทีมันอาจจะเป็นสภาวะการที่ทำที่เราคิดมากไปเองด้วยเนาะ ใน ในสถานการณ์เหล่านี้นะ บางอย่างเขาก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรกับเราเนี่ย ยิ่งเขาไม่แสดงออก ยิ่งเขาไม่แอคชั่นเนี่ย มันยิ่งทำให้เรารู้สึกคิดมากนะคะ ถ้ายังไงก็แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะ ทีนี้มาดูในส่วนของ Oracle นะคะ ราศีสิงห์ความรักคนมีแฟนคนมีคนคุยเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ หนึ่งใบนะคะ ได้เป็นใบนี้ มาดูกันนะคะ Only time will tell นะคะ เวลาเท่านั้นที่จะบอกนะคะนะ รอเรื่องของเวลานะคะ ที่จะเป็นตัวที่ทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เดือนนี้ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์นะคะ มีความสุขสมหวังนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ